ได้ค่ะ
ไหนๆก็พูดถึงเรื่องพระเรื่องเจ้าเมื่อวานนี้
เรานินทาไปแล้ว
เรานำเสนอ
ไม่ ไม่ใช่ <chuckles> บาปกรรม
อุ้ยบาปกรรมไปนินทาพระคุณ
สาธุ ไม่นิน
อย่าใช้คำว่านินทาสิ
ก็พูดถึงไง
กล่าวถึง
อ๋อเอ่ยถึง
เออ เอ่ยถึง ถ้าโยมค่อยบอกว่านินทา
<chuckles>
นะ
ต่างกันตรงไหนเนี่ย
<laughs> คือมีหลวงพี่บวชใหม่รูปหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะท่านมีโยมเพื่อนนะครับไปถวายของ
อ๋อ ที่ถวายนี่เป็นเพื่อนกัน
เออเป็นโยมเพื่อนถวายของ
อ๋อ
แต่ท่านก็คิดว่าเมื่อถวายของพระก็ต้องให้พร
อืมสัพพีไหม?
ให้บทให้พรก็ต้องเป็นยถาสัพพี
สัพพีนะคะ
ใช่ไหม
อืม
เรื่องมันก็เกิดเพราะว่าท่านบวชใหม่ แล้วก็จำเมโลดี้ไม่ค่อยจะถนัด
<chuckles> มีเนื้อนะ
นะครับ
มีเนื้ออยู่ในมือถือ
นอกจากจะจำเนื้อแล้วยังต้องเมโลดี้ด้วย
เออ
บางทีดูมือถือเป็นเนื้อแต่เมโลดี้มันไม่ลงล็อกบางทีท่านก็อ่านยากนะ
เออ เออ
มันก็ตะกุกตะกักตะมุตะมินะ
จะทำยังไง?
อ่ะดูภาพเมื่อวานนี้มีไหมฮะ
ดูภาพเมื่อวานก่อนเนาะ
เออ
ติสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะเมาเอาใหม่ได้ไหมเมาเอาใหม่ได้ไหม
เมาเอาใหม่ได้ไหม
สัพพีสัพพีไม่ถนัดเพราะว่า
เพื่อนขำกลิ้งเลย
อาตมาสัพพีไม่ถนัดเพราะว่าอาจารย์ปกติอาจารย์เขาคนใส่น้อยเขาก็จะเริ่มเป็นแบบสุขีเลยอ่ะงั้นขอเป็นสุขีนะ
โยมก็ขำ
โธ่
เออ
เอาใหม่สัพพีไม่ถนัด
เปลี่ยนเป็นสุขี
เออ ขอขอสุขีเลย
จำทำนองไม่ได้อ่ะมันยาก
ขอสุขีเลย
อา
สุขี ติสังกปาจันโทปนรโสยะถา
ไม่ได้อีก เออสุขีก็ไม่ได้เพราะว่าต่อเมโลดี้ไม่ไปละ
เออ เนาะ
นะฮะโยมก็ขำโยมเพื่อนนะครับ
เออ ค่ะเพื่อนกัน
แต่เมื่อเอ่อปรากฏว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวก็ลองไปดูว่าเอ่อเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับไปหาท่านก็เจอนะท่านชื่อว่าพระ
เพื่อนกัน อืม ค่ะ
ภัทรธร กัลยาโนนะครับ อายุ ยี่สิบหก ปี
อ
บวชืที่ที่วัดบ้านม่วง
ม
จังหวัดสระบุรีครับ ท่านก็บอกว่าโยมเพื่อนนะฮะเอาผ้าไตรจีวรมาถวาย
อืม
พอถวายเสร็จก็เลยอยากจะให้โยมให้พรโยมเพื่อน
อืม
แต่ก็สับสนการสวดให้พรเพราะว่า คือเคยสวดให้พรเหมือนกันตอนรับบิณฑบาต
อืม
แต่ช่วงที่ผ่านมาอีเวนต์มันน้อยครับ
อิเวนต์อะไรคะ?
อีเวนต์ก็คืองานกิจนิมนต์มันน้อยฮะ
<laughs> อิเวนต์
ตอนนี้พรงานน้อยก็ไม่ค่อยได้สวดแล้วครับ
อ๋อ ไม่ค่อยได้ซ้อมอะนะอืม
นะไม่ค่อยได้สวด บวกกับความความตื่นเต้น
อา
เพราะว่าเพิ่งจะบวชได้ยี่สิบกว่าวันเอง
ค่ะ
นะครับก็เลยเกิดนั่นแหละฮะสวดไม่ไม่ตรงทำนิทำนองเมโลดี้ไม่ค่อยจะลงเท่าไหร่
อ
นะครับ
ืม
ก็ พอโยมเพื่อนอีกคนหนึ่งถ่ายคลิปไปลงก็ไม่ได้ ถือสาหาความอะไรนะครับ
อืม
มันก็เป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
แล้วก็ก็ถือว่าขำๆสนุกสนานก็แล้วแต่โยม
โอ้โฮ ยี่สิบ ยี่สิบ วันเองเนาะ
เอออ่ะฟังท่านดูนะฮะ
ก็ก็ไม่ได้อะเนาะ
วันนั้นกำลังจะไปเผาศพโควิด แล้วคราวนี้โยมโยมเพื่อนมามาแวะหาที่วัด แล้วก็เอาผ้าไตรจีวรมาถวาย ก็เลยจะให้เพื่อนกรวดน้ำแล้วก็สวดสวดมนต์ให้เพื่อน แต่ว่าบทที่เราสวดเนี่ยปกติบิณฑบาตเราจะใช้ตั้งแต่สุขี เพราะว่าโยมจะใส่สองสามคน แต่ถ้าโยมใส่เยอะๆเจ็ดแปดคนเราจะใช้เริ่มต้นที่สัพพี ซึ่งมันไม่ไม่ค่อยได้ใช้สัพพีครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสุขี และกิจกิจนิมนต์น้อยงานน้อยก็เลย ก็เลยไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ครับ เลยจำทำนองไม่ได้ ตื่นเต้นด้วยวันนั้น
บวชบวชได้กี่วันแล้วครับ
บวชได้กี่วัน ตอนนี้ประมาณยี่สิบกว่าวันครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเรียนหนังสือ
อ่าเอานะครับถ้าใครดูรายการก้าวข่าวเช้าเมื่อเช้าผมก็ได้
อ๋อ
ขออนุญาตแนะนำพระภิกษุใหม่สามเณรใหม่นะครับหรือว่าเรียกว่าพระนวกะที่บวชใหม่เนี่ยนะครับ
อืม
เอ่อเวลาไปถวายอะไรต่างๆถ้าอยู่นอกสถานที่เช่นตักบาตรตอนเช้าอย่างเงี้ย
บิไปบิณฑบาตอะนะ
ไปบิณฑบาตตอนเช้าไม่ต้องไปยืนให้พรยาวๆนะครับ
ทำไมอะคะ
เพราะว่าจริงๆเขาปรับอาบัติด้วยนะ ปรับอาบัติทุกกฎสำหรับพระที่ยืนให้พรโยมยาวๆนะ
อ๋อ เหมือนกับ มันไม่สะดวกด้วยอะไรทั้งหลาย
คือ เขาเรียกว่ามันไม่สัปปายะทั้งสองฝ่าย
อื ม ๆ
คือมันไม่ถูกกาลเทศะเท่าไหร่เขาก็เลยปรับอาบัติทุกกฎนะครับเพราะว่าโยมจะนั่งยองๆเนี่ยฟังยะถาถ้าบางรูปท่านยานคางยะถาวาลิวาหา
อืม เทศน์ยาวๆโอ้โฮ <chuckles> โอ
ปูราปาลีปูเรน
้ คุณยายเป็นไง
มันยาวครับ
คุณยายต้องเอาเก้าอี้มานั่งแล้วแหละ
โอ้โหแล้วหัวเข่ามันก็ไม่ไหวโยมเป็นทุกข์
เออ ใช
อันนี้เรื่อ่งจริงเลยนะ
อา ไม่สัปปายะ
และสถานที่โยมนั่งอยู่มันก็ไม่ค่อย
อืม
สะดวก ไหนจะเรื่องการจราจรไหนผู้คนจะเดินผ่านไปผ่านมาถ้าพระไปให้พรยาวมันดูไม่ดี
อืม อือๆ ๆ อ๋อ ควรจะ
สถานที่ไม่เหมาะ
ควรจะใช้บทไหนคะ?
เพราะฉะนั้นก็เอาสั้นๆเอาฉบับย่อเลยพอสังเขป
นั่นก็คือ
อายุวันโนสุขังพลัง
โอ้ ง่ายมากเลยอย่างเงี้ย
อายุวันโนสุขังพลังนะโยมนะ
บวชวันแรกก็ก็รู้เรื่องแล้ว
เอออายุก็คือ อายุยืน
อืม
วันโนก็คือไม่ใช่วันนะนะวันโนหมายถึงผ่องใส
ค่ะ อ๋อ วัน คือ คือผิวเปล่า?
อายุวันโนผ่องใส
อา
หน้าตาสดใส
อา ผิวพรรณสดใส
สุขัง สุขังมีความสุขนะโยม
มีความสุข แค่นั้นเอง
พลังสุขภาพดี
อืม
พลังสุขมีพลังวังชา
ไม่ใช่ไม่ใช่พระที่ชื่อลังนะคะ
ไม่ใช่พระชื่อลังโอ้
<laughs>
ไม่ใช่พระลังไม่ใช่พระโจ้ไม่ใช่พระแดงไม่ใช่พระดำเอาแค่นี้พออายุวันโนสุขังพลังโยมอย่าไปเริ่มตั้งแต่ยถาสัพพีตอนนี้ถ้าโยมจะกรวดน้ำก็กลับไปที่บ้านแล้วก็เอาน้ำใส่แก้วแล้วก็กรวด
ค่ะ อ๋อ ๆ ๆ พลังพลัง อืม นะ ภาษา
ก็ว่าภาษาไทยเลย
ภาษาไทยเลย
อุทิศส่วนกุศลให้
ให้กับ
คนนั้นคนนี้ระบุชื่อไปเลย
จุดๆๆอืม เอ่ยชื่อไป อืม
พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายอะไรก็สุดแท้แต่ที่
ค่ะๆแหม
รากไม้ เท่านั้นน่ะเป็นเสร็จพิธีครับ
แหม เราไม่เคยรู้
เท่านั้นเองนะ
เราไม่เคยรู้เลยนะ เราก็นึกว่าจะต้องแบบเต็มสูบเลยมาครบทุกบท
เออ แล้วผมเห็นพระบางวัดนะไม่รู้ไปเอา
อืม
ธรรมเนียมมาจากไหน
อืม
อู้ยืนยืนให้พรอยู่กลางถนนน่ะดังจ้ะ
อืม
อันนี้มันไม่ควรนะครับ
อืมอืมอืม
พระอุปัชฌาย์ก็ต้องบอกท่านนะว่าไม่จำเป็นไม่ไม่ควรจะทำแบบนั้น
เออ ค่ะ นะคะอ่ะดูรายการพบค่ำวันนี้นะคะ
เออ ครับ
ก็หลับฝันดีแน่นอนนะคะ
ฮะ
เพราะว่าเป็นเรื่องธรรมะนะคะหรือหลับตั้งแต่ตอนนี้แล้ว
ธรรมะแล้ว ธรรมะหลับสบาย